สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Taiño ทุกคนนะครับ มื้อนี้ผมมาพาพ่อมาเซกานะครับ มาฟอกไตนะครับ ก็เลยมาเลาะหาซื้อพัดลมให้อุ้ยปัดนะครับ พอดีคุณแม่วนิดา แซ่เอิงนะครับ เป็น FC ที่ซ่อยเหลือเฮาตลอดนะครับ เพิ่นกะโอนเงินมาให้อุ้ยปัดนะครับ 1,000 นะ เดี๋ยวผมสิพาทุกคนเนี่ยไปเลาะหาซื้อพัดลมเนาะ ที่จริงผมเลาะมาทั่วเลยแหละนะครับ แต่มันยังแพงอยู่เนาะ แต่ว่าผมก็สิซื้อให้ในราคาที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็เงินส่วนหนึ่งก็สิให้เพิ่น แล้วก็ไปซื้ออาหารแมวเพิ่นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่วนิดา แซ่เอิงด้วยนะครับ ที่เพิ่นร่วมทำบุญกับอุ้ยปัดนะครับ เพิ่นร่วมทำบุญกับเฮามาตลอดเลยนะครับ ก็โอ้โห แบบถือว่าเป็น FC ที่ดีมากเลยนะครับ ที่สนับสนุนเฮามาตลอดนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมสิพาทุกคนไปเบิ่งพัดลมนำกันนะครับ ตอนนี้ผมเบิ่งมาสามสี่ร้านแล้วครับ แต่มันยังแพงอยู่เนาะ มันก็เลยเดี๋ยวสิไปเบิ่งอีกร้านหนึ่งนะครับ ผมเห็นพัดลมหลายขนาด เดี๋ยวสิไปเบิ่งนำกันครับ นี่ครับทุกคน ร้านถูกซุปเปอร์มั่งมีทรัพย์ หาที่จอดรถยากมากครับทุกคน ผมต้องไปจอดใน ปตท. ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ย่างข้ามออกมานะ เดี๋ยวผมสิย่างข้ามไป เพื่อไปเบิ่งพัดลมให้ปัดนะครับทุกคน โห รถก็หลายขนาด ฮ้อนก็ฮ้อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราข้ามไปพร้อมกัน นี่ครับทุกคน มาเบิ่งกันก่อนว่ามันแพงอยู่บ่ อันใหญ่ 700 กว่าบาท เนี่ย น่าจะตัวนี้ 599 เหรอ 559 559 ทุกคน ตัวน้อยเท่าไหร่ 379 ไม่เอาตัวนี้เหรอ ว่าเอา 559 อ่ะ 559 ประมาณนี้ก็ได้ปะ มันมีอยู่แค่นี้ครับ อันใหญ่ 700 กว่าบาท 800 อันนี้ 1,000 อัตตาลิ 1,100 อ๋อ น่าจะเอาไอ้ตัว มันก็ยังแพงอยู่นะครับ เห็นอยู่นั้น 550 บาท ฝั่งนั้นนะ เดี๋ยวผมไปซื้ออีกร้านหนึ่งดีกว่า 550 มันจะถูกกว่านี้อยู่ ทุกคน ผมเห็นอันนี้มัน 550 ก็เลยว่าสิมาซื้ออยู่นี้นะครับ เครื่องไหนเพื่อน เครื่องน้อยมันเท่าไหร่ 380 มันถูกกว่าผมก็เลยมานะครับ ครับ พัดลมอันนี้มันลดได้อีกไหมครับตัวนี้ 550 เลยบ่ครับ เพราะตัวนี้มันจะเย็นกว่านะครับ ผมก็เลยมัน ตรงนั้นมัน 559 ก็เลยมานี่แล้วหาที่จอดรถไกลมากเลยครับ แล้วก็ย่างมาไกลอีกนะครับ งั้นเอาอันนี้ก็ได้ 550 ทุกคนตกลงเอาอันนี้ครับ 150 550 บาทนะครับ กะว่าสิขอลดเพิ่นเหลือ 500 ก็บ่ได้เนาะ แต่ว่าอากาศถูกกว่านี้ อากาศถูกกว่านี้นะครับ แต่ว่ามานี่แล้วก็ซื้อนี่เลยนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงสิเอาไปให้อุ้ยปัดนะครับทุกคน ทุกคน คันสุดท้ายอะ รถที่ผมจอดเนี่ย ประมาณ 100 กว่าเมตรอะ 200 เมตรอะ ย่างไป <laughs> พรุ่งนี้ซื้ออยู่นั้น 159 จอดใกล้กว่า <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ได้ 550 นะครับ ลดลง 9 บาทก็โอเคเนาะ แต่ถ้าอยู่อากาศนะถูกกว่านี้นะครับผม แต่ก็มาซื้อตั้งไกลเนาะ แถวนี้มันขายสังฆภัณฑ์เยอะเลยนะครับ มาจอดตรงนี้มันบ่มีที่จอดรถนะ มันแคบนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน สำหรับวันนี้นะครับผมก็ทำภารกิจเสร็จนะครับ ซื้อพัดลมให้อุ้ยปัดนะฮะ เดี๋ยวมื้อแลงเราไปมอบให้พร้อมกันนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณแม่วนิดา แซ่เอิงด้วยนะครับ ที่สนับสนุนนะครับ ที่ทำบุญกับอุ้ยปัดนี่ครับ มื้อนี้เดี๋ยวเงินเหลือ 450 นะฮะ ให้อุ้ยปัด 200 แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อหัวอาหารไว้ให้เพื่อนอีกนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวมาติดตามกันว่าจะเป็นจั่งใดนี่ครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ รกแหน่จักหน่อยนะครับ บ่ได้เก็บ